สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ แบ่งปันบอนสีสวยๆ วันนี้มีหลากหลายเลยค่ะ สวยทั้งนั้นเลยสำหรับไม้วันนี้ นี่ วันนี้เจอกันวันพุธนะคะ วันพุธที่ยี่สิบ ยี่สิบ สิงหา แล้วก็จะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งรอบนี้จะจัดส่งเป็นวันศุกร์นะคะ รอบนี้ขอส่งเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองนะคะ ของก็จะถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังจากส่งนะคะ ที่สวนเนี่ยสวนอยู่จังหวัดสงขลาค่ะ อยู่ใต้กรุงเทพก็ประมาณวันหนึ่งก็ถึงค่ะ ไปรษณีย์เขาส่งไวส่งขนส่งเดียวนะคะ ที่สวนส่งของไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะ ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ใครสะดวกแบบไหนแม่ๆคนไหนสะดวกช่องทางไหนก็จดชื่อรายการไม้แล้วก็แจ้งไว้ได้เลยนะคะ ใครสะดวกช่องทางไหนจะมีค่าส่งเหมาอยู่ที่หกสิบนะคะ ที่สวนจัดส่งให้ทั้งกระถางเป็นไม้ใหญ่นะคะ นี่ดูไซส์โตๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้จะมีฟอร์มกอมาแบ่งอยู่รู้สึกว่าสอง สองกระถาง สองสามกระถางค่ะ เป็นไม้ฟอร์มกอใหญ่นะคะ เป็นไม้ที่จัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ไม่ถอดไม่ล้างราก เอาไปก็คือพักไม้ไว้สักวันสองวันก็วางได้ตามสบายเลยไม้ที่สวนส่วนมากจะเป็นไม้เลี้ยงธรรมชาตินะคะ เลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้เลี้ยงตู้อะค่ะ ไม้เพราะว่าต้นเล็กๆเนี่ยอาจจะเลี้ยงบางต้นจะเลี้ยงตู้อนุบาลก่อน แล้วก็พอโตแล้วก็เอามาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ อยู่ ใต้สแลนแบบนี้ค่ะ ไม้ทุกตัวบอนสีทุกตัวเลี้ยงธรรมชาติได้นะคะ ทุกต้นเลี้ยงธรรมชาติได้ แต่ต้องศึกษาดูค่ะว่า บางที่เขาจะอยู่ได้เขาจะชอบแต่บางที่มันอาจจะโดนแดดโดนอะไรไปแรงๆไม่ได้นะคะ อยู่ธรรมชาติก็ต้องมีเอ่อมีสแลนคุมแสงให้นะคะพรางแสงหรือจะวางไว้ชายคาอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ อย่าให้โดนโดนฝนจัดๆ ถ้าโดนฝนหนักๆอ่ะมันไม่ต้านเหมือนกันนะคะ ถ้าแดดแล้วก็ฝนแดดฝนเนี่ยใบมันก็จะช้ำเสียง่ายเหมือนกัน ยาเชื้อราตัวไหนก็เอาไม่ค่อยอยู่หรอกค่ะ ถ้าถ้าฤดูฝนหนักๆอะค่ะ เลี้ยงแล้วก็ปรับดูนะคะ ปรับเปลี่ยนดินบางพื้นที่เนี่ย อาจจะเป็นเพราะดินมีแม่ๆทักมาถามว่าไม่รู้ทำไมบอนหัวเน่าหัวยุบตายไปเยอะเลย บางทีดินเค็มเกินไปนะคะ บอนสีเขาก็ไม่ชอบนะคะ บอนสีลองปรับเปลี่ยนดู ถ้าเออแม่ๆคนไหนที่เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆเนี่ยจะชำนาญแล้วค่ะ เริ่มปรับเปลี่ยนเริ่มเรียนรู้วิธีของเขา เขาไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะ แล้วแต่แต่ละสวนจะมีเคล็ดลับยังไงของแต่ละสวนนะคะ ลองปรับเปลี่ยนไปดูแต่บอนสีเนี่ยเขาเขาเป็นไม้ที่แบบไม้วิเศษอะค่ะ ตายยาก ตายยากเขายังมีหัวผ่านไปถ้าเราทิ้งเขาไปยุบใบไปเราทิ้งเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาฟื้นขึ้นมาเราก็จะกลับมารักเขาอีกอะค่ะ บอนสีเป็นไม้ที่มหัศจรรย์นะคะ เลี้ยงแล้วก็เพิ่มความเพลิดเพลินเพิ่ม มูลค่าได้ค่ะ ถ้าใครเลี้ยงบางคนก็ตอนนี้แม่ๆหลายคนก็เลี้ยงกันแบบแบ่งขายเป็นเป็นรายได้เสริมขึ้นมาก็ได้กลับมาซื้อใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะ นี่มาดูกันนะคะว่าวันนี้ของเรามีอะไรบ้างค่าส่งเหมาหกสิบนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อคือ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง นะคะ เบอร์นี้ใช้ add ไลน์ได้ใช้โทรได้ค่ะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็เดี๋ยวเอ่อดูกันนะคะเอ่อจุดรายการไม้แล้วก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ มาดูต้นเลขก่อนเลยค่ะ ก่อนจะไปไม้ใหญ่นะคะ มาดูต้นเลขกันก่อน ปากกากับสตาร์เกิลจียังมีอยู่นะคะ ถ้าแม่ๆคนไหนจะสั่งไปพร้อมกับบอนสีก็ได้นะคะ นี่ต้นแรกต้นนี้จะเป็นไม้เก่าสุมาอี้ค่ะ สุมาอี้ อันนี้เป็นไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ไซส์โตแล้วมีหัวแล้วนะคะ สุมาอี้ต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะ เป็นไม้เก่าอยู่ในตับจีนค่ะ สุมาอี้ นี่เขาจะเป็นไม้สีแดงกระดูกเขียวใบยาวเลยค่ะ ส่วนต่อไปต้นนี้ต้นนี้จะเป็นไม้ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ต้นนี้ชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะ ไม้เก่ากระดูกเข้มเนี่ยสวยมากค่ะ กระดูกต้นนี้ใครจะเอาไปทำไม้ฟอร์มกอนี่ได้เลยอยู่ในกระถางห้าแต่ว่าเนี่ยค่ะมีสองต้น แล้วก็จะมีโหน่ขึ้นมาอีกโหน่แล้วรวมเป็นสามแล้วนะคะ ต้นนี้นายมั่นปืนยาวเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยค่ะ ต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอไปที่หนึ่งร้อยคุ้มมากนี่เขาขายกันงานหัวก็ร้อยกว่าเลยนะคะสำหรับไม้แบบนี้เขาส่งเฉพาะแบบงานหัวค่ะ แต่อันนี้ที่สวนส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ ค่อยเอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่อัพเป็นไม้ฟอร์มโกก็ได้ค่ะนายมั่นปืนยาวนะคะ มีมากระถางหนึ่ง มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นม่วงจรัสสกุลค่ะ อันนี้ไม้เก่าสีม่วงนะคะ กระดูกขาว ม่วงจรัสสกุล อันนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะไปที่แปดสิบมีมาต้นหนึ่งวันนี้เจอมาอยู่ต้นหนึ่งไม้สีม่วงนะคะ มาดูต้นนี้กันต่อใบหอกสีชมพูเพิ่งเอามาแบ่งรอบแรกเลยสำหรับต้นนี้ สุบันบันนาคีนะคะเขาจะอยู่ในตับของแม่ไม้มวยไทยโบราณเลยค่ะต้นนี้ สุบันบันนาคีจะเป็นใบหอกสีชมพูวันนี้เจอมาอยู่สองต้นสวยทั้งนั้นเลยค่ะ สวยทั้งสองเลย สุบันบันนาคีก็จะเป็นไม้ฟอร์มไม่สูงนะคะ แต่ว่าเป็นไม้ที่ใบหอกสวย เอาไปที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สุบันบันนาคีเออเป็นไม้ที่ยังจำนวนน้อยอยู่เหมือนกัน เขาจะมีสุบันสนันภพแล้วก็สุบันบันนาคีนะคะ ที่สวนที่มีสะสมอยู่ สุบันสนันภพนี่มันจะออกสีแดง ส่วนสุบันบันนาคีต้นนี้มันจะออกสีชมพูนะคะ ใบหอกชมพู สวยต้นนี้ใครชอบไม้ใบหอกนะคะ เก็บได้ สุบันบันนาคีค่ะ ชื่อเขาจะเรียกยากนิดนึง นี่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็ไซส์ไซส์ไม่เล็กแล้วไซส์โตเลย ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นไม้เก่านะคะ ที่สวนได้มาในนามไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะ ตอนนั้นไม้เก่าเขาจะกัดหน้าคล้ายๆสีป่าแต่สีจะออกชมพูหวานกว่า และทรงใบก็จะตั้งๆนะคะ ต้นนี้เอาไปที่เออเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ไซส์โตกระถางหกนิ้วเลยค่ะ เพิ่งอัพดินให้นะคะ เพิ่งเปลี่ยนดินให้เอาไปก็ ปาไปวางต่อยาวๆได้เลย ไม่ต้องหากระถางไม่ต้องเปลี่ยนดินแล้วนะคะ ต่อไปต้นนี้สวยมาก ต้นนี้หน้าสวยมากนี่ป้ายเหลืองมาด้วย ต้นนี้สะใบ เอ่อต้นนี้สะใบเพลค่ะสะใบเพลนึกชื่อไม่ค่อยออกแต่สวยหน้าเนี้ยสวยมากเลยใบใหม่มาแบบ ด่างเหลืองด่างแดงด่างชมพูเขียวครบเลยค่ะสวย ต้นนี้สะใบเพลนะคะสะใบเพลเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันค่ะเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบสวยอะต้นนี้หน้าใหม่นี่ใบใหม่นี่หน้าสวยมากเลยค่ะออกเหลืองออก สีเนี่ยนะคะดูเลยในในภาพเลยนะคะสวยต้นนี้สบายแพรมีมาต้นเดียวเองตอนแรกว่าจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์รุ่นต่อไป แต่มันไม่ค่อยมีไม้ที่หน้าจึ้งๆอะค่ะวันนี้ก็เลยหยิบมาแบ่งปันกันสบายเพลนะคะมีมาต้นเดียว มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นเพชรจอมทองค่ะอันนี้ก็น่าสวยเพชรจอมทองต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะเพชรจอมทองสวยต้นนี้น่าสวยเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะทำจำนวนยากแล้วก็โตช้าอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้เพชรจอมทองนี่วันนี้ที่สวนคัดมาเจอมาอยู่ต้นหนึ่งนะคะ มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นวิหกปักษาค่ะเขาจะคล้ายกับตีเพชรนะคะนี่ใบกาบผูกโบแบบนี้เลยมีโหนนะคะต้นนี้มีโหนมาแล้ววิหกปักษาต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะเอาไปที่แปดสิบใครชอบไม้แนวแนวนี้นะคะนี่เก็บได้วิหกปักษา มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นไม้เก่าไม่ทราบชื่อเหมือนกันค่ะอันนี้ไม้เก่าไม่ทราบชื่อ เอ่อมันจะคล้ายกับพานุราชพลิกแผ่นดินนะคะ มันไม่แน่ใจว่าที่สวนไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันไหมนะคะแต่ได้มาในนามไม้เก่าไม่ทราบชื่อถ้าใครรับก็เอาไปบอกว่าไม้เก่าไม่ทราบชื่อ เอ่อใบด่างนะคะหรือแคปรูปมาก็ได้ไม้เก่าไม่ทราบชื่อใบด่างอันนี้เอาไปที่เอาไปที่แปดสิบแล้วกันค่ะเอาไปที่แปดสิบไซส์โตนะคะนี่ไซส์ไม่เล็กเลย ไม้ลงหัวแล้วทั้งนั้นนะคะแต่ใบล่างนี่มีตำหนินิดนึงนะคะ ต่อไปต้นนี้ต้นนี้จะเป็นไมยราบไล่มุนนะคะต้นนี้ไมยราบไล่มุนไมยราบไล่มุนนี่อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ไซส์กระถางห้านิ้วแต่ไซส์โตมากเนี่ยค่ะกระถางห้านิ้วนะคะไมยราบไล่มุนหนึ่งร้อยบาทค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นใบหกสีชมพูขาวนะคะที่สวนได้มาในนามหงขาวเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนี่มีหูใต้ใบด้วยหงขาว มีหูใต้ใบทุกใบเลยนะคะ สวยต้นนี้มันจะเป็นไม้ใบหอกใบหนาๆนะคะ ออกสีชมพูขาว หงขาวต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หงขาวหนึ่งร้อยสวยอะต้นนี้ เป็นไม้นานแล้วด้วยค่ะ เขาเป็นไม้โฟมไม่ใหญ่ ใครชอบแบบทรงใบหอก แล้วก็ใบดกด้วยไม่ค่อยทิ้งใบนะคะสำหรับไม้ต้นนี้มีหูเกือบทุกใบเลยนี่ นี่มีหูทั้งนั้นเลยนะคะ หงขาวค่ะต้นนี้ นี่สวยเลย มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ อยู่ในกระถางหก ต้นนี้จะเป็นไกรทองประเสริฐ แต่ว่าเขาจะออกหน้าไปเหมือนป้ายไม่เยอะ ถ้าป้าย ถ้าไม่ป้ายเนี่ยมันจะเป็นขุนศรีคชคงนะคะ แต่ต้นนี้ก็ยังมีป้ายแหละค่ะ ป้าย ป้ายแบบไม่ถึงกับเป็น เป็นฮาร์ปเป็นด่างอะค่ะ นี่ ที่สวน เอ่อ จะเรียกว่าขุนศรีคชคง หรือว่าไกรทองประเสริฐดีไม่รู้ นี่ แต่มันก็เหมือนจะป้าย แต่ แต่บางทีก็ไม่ป้าย เอาเป็นว่าไกรทองประเสริฐ ป้ายน้อยแล้วกันนะคะ แต่เนี่ยค่ะ ใบนี้เขาก็ป้ายอยู่ นี่ ไกรทองประเสริฐฟอร์มกอต้นนี้ นี่จำนวนต้นดูเลยนะคะ เออ นับไม่ถูกเลยจำนวนต้น เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยกอดุกเลย ต้นนี้ ไกรทองประเสริฐต้นนี้เอาไปที่ เออ เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกันนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ คุ้มเลย จำนวนต้นนี่ประมาณสัก อืม ไม่แน่ใจว่าได้สักสิบต้นไหมนะคะ คุ้มมากต้นนี้ ไม้ก็เพิ่งอัพดินให้เดี๋ยวสักพักหนึ่งลงเปลี่ยนลงเบอร์สิบเบอร์อะไรได้เลยนะคะ นี่คุ้มมากเลยต้นนี้ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็นนางมนโทนะคะ นางมนโทไม้เก่า ต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะ เอาไปที่แปดสิบ นางมนโทหน้าขาวนะคะ สีชมพูสวยมากอันนี้ มาดูต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นตับนางสงกรานต์นางโคลาคะเทวี ต้นนี้กัดหน้าสวยมากเลยค่ะ ขอบน้ำตาล พล่าชมพูมาเลย นางโคลาคะต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อย เอาไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อย แต่แต่มันหายากแล้วนะคะ เริ่มหายากแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นมีกัน คุ้มๆเลย หนึ่งร้อยบาทไซส์นี้นะคะ ไซส์กระถางห้านิ้ว ห้านิ้วครึ่งอะค่ะ นี่ สวยด้วยอันนี้ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นหนุมานจองถนนค่ะ หนุมานจองถนน มีโหนเลยนะคะ นี่เถมโหนไปด้วย นี่โหน มีโหนมาเลย หนุมานจองถนน ต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะ มีมาหนึ่งต้นนะคะ วันนี้ มาดูกระถางนี้กันโต กระถางนี้จะเป็นไม้รวมนะคะ ในกระถางไม้รวม ต้นนี้ใบกลมต้นนี้น่าจะเป็นจังหวัดกระบี่ค่ะ น่าจะเป็นตับจังหวัดกระบี่ ส่วนอันนี้จะเป็นม้าเฉียว แล้วก็ต้นนี้จะเป็นนาง เอ่อ จะเป็น ไก่ชวนประคองอะค่ะ หรือว่าม่านนางพิมพ์นะคะ นี่เป็นไม้จับรวมกอไว้ค่ะนี่ อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สาม สามชนิดในกระถาง แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อ มาดูกระถางนี้กันต่อนะคะ กระถางนี้จะเป็นยักษ์ค่ะ นางไกยเกสีฟอร์มกอเหมือนกัน นี่มีอยู่ เอ่อ สี่ ประมาณสี่โหนสี่ห้าโหนในกระถางนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่ นางไกยเกสีต้นนี้จะเป็นไม้เก่าสีน้ำตาลกัดเม็ดนะคะ ไกยเกสีต้นนี้ฟอร์มกอเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นไมยราบทรงยศนะคะ ไมยราบทรงยศ นี่ ไม้เก่านะคะ ต้นนี้ไมยราบทรงยศ เอ่อ อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไมยราบทรงยศหายากนะคะ ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นมีกัน ไมยราบทรงยศ เขาจะเป็นกัดหน้าชมพูแล้วก็ป้ายออกน้ำตาลนะคะ ออกน้ำตาลน้ำตาล เขาจะเป็นตัวเพลงกันกับนางสีดาลุยไฟอะค่ะ ตัวนี้ไมยราบทรงยศนะคะ นี่เป็นไม้แยกโหนมาแล้วก็กัดสีแล้วด้วย เนี่ยค่ะ กัดหน้าสวยเลย มาดูยักษ์กันต่อ แม่ค้านี่แบบถ้าใครได้ยินเสียงนะคะ เสียงฟ้าร้องมาดุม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 มาแบบใกล้ๆเข้ามาแล้วอะค่ะ เนี่ยรีบรีบสุดชีวิตเลย รู้สึกว่าเหมือนจะรีบพูดสุดชีวิตเลยนะคะ เอ่อฟ้ามันจะมาแล้วล่ะค่ะ มันมาแบบใกล้เข้ามาแบบดังสนั่นนะคะ ไม่ค่อยชอบเลยเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย ไม่แม่ค้าจะค่อนข้างจะกลัวสักนิดนึง เอ่อดูต้นนี้กันต่อนะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ ต้นนี้เอาไปที่เก้าสิบห้าบาทนะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ หน้าแดงสวยๆ หน้าดั้งเดิมเลยนะคะ ต้นนี้ยักษ์ศรัทธาศูนย์นี่ค่ะ สวยเลยต้นนี้ รีบๆนะคะ <laughs> วันนี้ฟ้าไล่ แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้ก็ตับนางสงกรานต์ วันนี้มีนางสงกรานต์มาแบ่งสอง รู้สึกว่าสองรายการนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางทุงสะ ใบล่างนี่มีตำหนินิดนึงนะคะ สะเลนขาดหลุดเดดเผาใบล่าง แต่ใบใบบนเนี่ยกัดสีสวยมากแล้วค่ะนี่ นางทุงสะเอาไปที่ เอาไปที่เก้าสิบห้าบาทนะคะ มีมาแบ่งสองกระถางสำหรับนางทุงสะวันนี้ นี่กัดสีชมพูหวานมาแล้วนะคะ นี่แต่ใบล่างๆมีตำหนินิดนึงนะคะ นี่แต่ใบบนเนี่ยใบสวยและนางทุงสะตับนางสงกรานต์นะคะ เป็นตัวที่ยังหายากอยู่เขาขายกันอยู่ร้อยกว่าอยู่นะคะ ตัวนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นมีมีแบ่งด้วย เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ยังค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นางทุงสะเทวีนะคะ มีมาแบ่งสองต้นวันนี้ ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเจ้าหญิงเกตนลินค่ะ เจ้าหญิงเกตนลิน เจ้าหญิงเกตนลิน อันนี้เขาจะมีต้นแม่หนึ่งต้น แล้วก็จะมีโน โนนี่ ประมาณสัก สองโหนหรือสามโหนไม่แน่ใจหาโหนอยู่นะคะโหนเออเจ้าหญิงเกตนารินต้นนี้เป็นเป็นไม้ นี่เลยค่ะ ฟอร์มอันนี้ฉีดยาเชื้อราไปวันก่อนนะคะฉีดยาเชื้อราใบก็เลยเปิดๆนิดนึง เป็นไม้หัวนะคะหานหัวมีโนแล้วก็มีต้นแม่เจ้าหญิงเกตนารินต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบส่งให้ทั้งกระถางเลยกระถางหกนะคะนี่เอาไปทำฟอร์มกอได้ ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นต้นนี้จะเป็นหนุมานตัวเก้าค่ะหนุมานตัวเก้าหน้านี้สวยมากป้ายชมพูสวยเลยค่ะหนุมานตัวเก้าอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะนี่ส่งให้ทั้งกระถางเลย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นไก่ฟ้าสีทองค่ะไก่ฟ้าสีทองฟอร์มโกนะคะนี่เป็นงานโกอยู่สองสองต้นสองโหนนะคะในสองต้นในกระถางเป็นงานโกไก่ฟ้าสีทองต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยมากกัดเม็ดสวยเลยเขาจะออกเหลืองนะคะหน้าออกเหลืองแล้วก็กัดเม็ดแดง ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเท้าทองกีบม้าค่ะเท้าทองกีบม้าอันนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะเท้าทองกีบม้าเอามาแบ่งที่แปดสิบกัดสีแล้วนะคะเป็นงานไม้งานหัวด้วยเป็นเป็นไม้หัวยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่เท้าทองกีบม้านะคะเอาไปที่แปดสิบ ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นศิลาเพชรค่ะศิลาเพชรศิลาเพชรก็เอาไปที่แปดสิบนะคะศิลาเพชรหน้าสวยๆเลยนี่หน้าดั้งเดิมเลยนะคะตัวนี้ยิ่งเลี้ยงให้เป็นฟอร์มโตนี่จะสวยมากศิลาเพชรเอาไปที่แปดสิบค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นแต่ใบนี้มีตำหนินะคะเดี๋ยวเด็ดออก อันนี้จะเป็น พลอยสยามค่ะพลอยสยามไม้หายากนะคะตัวนี้พลอยสยามพลอยสยามต้นนี้เอาไปที่เก้าสิบห้าบาทแล้วกันค่ะเอาไปที่เก้าสิบห้า นี่ไม่ค่อยเห็นนะคะไม้ตัวนี้นี่พลอยสยามนะคะเก้าสิบห้าบาทเป็นไม้งานหัวเลย นี่มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นหงเหมราชค่ะหงเหมราชไม้เก่านะคะหงเหมราชอันนี้เอาไปที่เจ็ดสิบห้าบาทแล้วกันค่ะหงเหมราชขอบพลิ้วๆเลยไม้ตัวนี้น่าจะเลี้ยงน่าเลี้ยงให้เป็นฟอร์มโกนะคะขอบก็จะผิวสวยมากถ้าเป็นงานโกเขาขายกันในกลุ่มบอนสีเป็นเหมือนงานที่ว่าเป็นแบบไม้ฟอร์มโกกระถางแล้วเป็นเกือบพันอีกนะคะตัวนี้หงเหมราช เพราะว่าเขาจะสวยเด่นในเอกลักษณ์ที่ว่าขอบใบพลิ้วๆแบบนี้ค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นต้นนี้จะเป็นเอ่อ ต้นนี้ ท้าวมาลีวราชนะคะปู่ของยักษ์ทศกัณฐ์อยู่ในตับรามเกียรติ์ท้าวมาลีวราชต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบไซส์ใหญ่นะคะนี่ไซส์ขนาดนี้เลยอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะส่งให้ทั้งกระถางเลย ตอนโตนี่เขาจะกัดหน้าชมพูทั้งใบเลยนะคะเขาจะคล้ายกับเพชรพันล้านแต่คนละตัวกันนะคะไม่ใช่เพชรพันล้านตัวนี้เขาจะเป็นก้านเขียวเท้ามาลีวราชเนี่ยก้านก็จะเขียว เขียวปีเลยค่ะเขียว นี่ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นกุมภกันอาสาค่ะกุมภกันอาสาใบนี้กัดหน้าสวยมาแล้วกุมภกันอาสาต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะที่หนึ่งร้อยสี่สิบนี่งานกระถางหกนะคะนี่ไม้เริ่มตั้งฟอร์มมาแล้วไม่ไม่ได้ค้ำไม้ นี่ ใบก็จะกัดหน้าแบบนี้เลยกุมภกันอาสาเนี่ยในกลุ่มบอนเก่านะคะเป็นไม้ที่ขายดีมากๆเลยค่ะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะรับประกันเลยว่าเป็นไม้ที่ แบบตลาดต้องการนะคะหลายๆคนหาเลยสำหรับไม้ตัวนี้กุมภกันอาสานะคะต้นเล็กๆเขาก็แบ่งกันหลักร้อยเลยนะคะกระถางสี่ส่วนอันนี้เป็นต้นไซส์กระถางหกแล้วก็เริ่มไม้สร้างหัวแล้วนะคะอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบแบ่งกันไปส่งให้ทั้งกระถาง เลยนะคะไม่ถอดไม่ล้างราก มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้ต้นนี้ไม้ใหม่นางลำค่ะนางลำอยู่ในกระถางเป็ดนะคะวันนี้เอาไซส์กระถางเป็ดมาแบ่งนางลำ นางลำนี่เขาจะกัดขอบชมพูแบบนี้เลยความสูงต้นนี่ประมาณสุดปลายใบนี่ประมาณห้าสิบเซนนะคะประมาณห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบเซนเริ่มตั้งฟอร์มมาแล้วนะคะนางลำเป็นไม้ที่ยังไม่มีจำนวนนี่ใบใหม่ล่าสุดให้ดูความสวยของใบใหม่ล่าสุดนี่ หูแบบ หูสวยมาก นี่ นี่นางลำต้นนี้กระถางเป็ดนะคะเอาไปก็เอาไปวางต่อยาวๆได้เลยเนี่ยเขาจะกัดหน้าชมพูแบบนี้เลยแล้วก็ใบขอบใบก็จะริ้วนะคะตัวเนี้ยยิ่ง ยิ่งหัวแก่ขอบก็จะริ้วแล้วก็กัดขอบสีชมพูนะคะสวยสำหรับไม้ต้นนี้แล้วก็ไม้จำนวนยังไม่มีด้วยนี่นางลำต้นนี้เอาไปที่สองร้อยบาทนะคะอยู่ในกระถางเป็ดส่งให้ทั้งกระถางเลยนี่สวยมากใครชอบไม้แนวนี้นะคะเก็บได้เลยนางลำ มีมาแบ่งแค่กระถางเดียวนะคะที่สวนก็ยังไม่มีจำนวนเนี่ยว่าจะทำต่อมันมีต้นแม่อยู่ว่าจะผ่าต่ออีกสักรอบ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้น่าจะไม่เคยเห็นกันต้นนี้จะเป็นมโหสถชาดกแต่ต้นนี้เป็นต้นหน้าเพลงนะคะมโหสถจริงๆเขาจะเป็นออกหน้าออกแดงส้มแล้วก็ป้ายเขียวแต่ต้นนี้เป็นต้นหน้าเพลงเพลงหน้าเขียวแล้วก็กัดหน้ากัดชมพูนะคะสวยมาก อยากจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์รุ่นต่อไปเหมือนกันนะคะผ่าทำจำนวนแต่มันมีอยู่อีกต้นหนึ่งเห็นแล้วว่าว่ามันมันแอบมีอยู่อีกต้นหนึ่งมโหสถชาดกหน้าเพลงเขาขายกันวันก่อนในกลุ่มบอนสีนะคะมันเป็นงานฮานหัวค่ะเขาขายขายกันสองสามร้อยนะคะตัวนี้มโหสถชาดก เป็นงานเพลงเพราะว่ามันหายากตัวเพลงอะตัวเพลงมันไม่ค่อยมีจำนวนนี่ แล้วก็ใบยาวมากสำหรับไม้ต้นนี้ค่ะเอาไปแบบเลี้ยง ตั้งฟอร์มสวยๆได้เลยใบยาวคล้ายๆแบบใบทางจำพวกปีกกินนารีไม้เก่าๆแบบนั้นนะคะมโหสถชาดกอันนี้ใครชอบนะคะหน้านี้ ต้นโตด้วยเนี่ยค่ะสูง ห้าสิบหก ห้าสิบเซนถึงหกสิบเซนได้เนี่ยความสูงก็กินราคาค่าส่งไปเยอะเลยค่ะสำหรับไม้งานแบบนี้มโหสถชาดกต้นนี้ถ้าใครชอบนะคะแบ่งไปที่หนึ่งร้อย เก้าสิบแล้วกันนะคะขอไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเพราะว่า <laughs> ขอชดค่าส่งไปเลยค่ะชดไปไหนค่าส่งเพราะว่าเนี่ย เขาขายกันงานหัวห่อตุ้มนะคะก็ราคา ประมาณนี้เลยแต่อันนี้เป็นงานส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะของที่สวนไซส์โตมากเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะมโหสถชาดกหน้าเพลง มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นง้าวกวนอูค่ะง้าวกวนอูอันนี้เป็นงานเลี้ยงธรรมชาติเลยกอ กอนี่นับไม่ถูกไม่รู้กี่ต้นนะคะประมาณนี้เลยดูตามภาพเลยค่ะง้าวกวนอู งานกอนี่อยู่ในกระถางหกนะคะง้าวกวนอูต้นนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ส่งให้ทั้งกอแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในกระถางหกเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ๆก็ได้ค่ะแต่ว่ายังอยู่ได้นานเขายังอยู่เนี่ยค่ะ โยนขี้วัวเก่าๆไปใส่ไปในกระถาง ดินก็ยังใหม่อยู่นะคะนี่ ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นพยัคฆ์ไกลสีตัวหน้าขาวนะคะหรือว่า เออเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าพยัคฆ์แผงโสนะคะถ้าเป็นตัวหน้าขาวเพราะว่าถ้าตัวดั้งเดิมมันจะเป็นหน้าชมพูแต่ต้นนี้ที่สวนจะชอบต้นนี้เลี้ยงต้นนี้เยอะกว่าตัวหน้าขาวเนี่ยพยัคฆ์หรือว่าพยัคฆ์ไกลสีเนี่ยค่ะที่สวนจะชอบเลี้ยงตัวนี้มากกว่า ที่ลงในคลิปสั้นนะคะจะมีมีอยู่คลิปหนึ่งเมื่อวานรู้สึกว่าลงไปพยัคฆ์ไกลสีหน้าขาวหรือว่าพยัคฆ์แผงโสนนะคะต้นนี้นี่ไซส์โตมากดูความสูงนะคะไม่เล็กเลยสำหรับไม้ต้นนี้ ต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อย อืมขอไปที่หนึ่งร้อย หกสิบแล้วกันนะคะขอไปที่หนึ่งร้อยหกสิบเพราะว่าเนี่ยค่ะถ้าไม้โตๆเนี่ยคือเหมือนขอค่าแพ็คเพิ่มไปเลยอะค่ะ <laughs> เพราะว่าผ้าแพ็คนี่คือยากสุดๆเลยค่ะแล้วก็ค่าส่งมันจะเยอะด้วยถ้างานทางงานแบบไซส์โตๆเนี่ยค่ะนี่พยัคฆ์ไกรสีหน้าขาวหรือว่าพยัคฆ์แผงโสนนะคะถ้าใครรับบอกว่าแบบนี้เลยมีมาแค่ต้นเดียวนะคะ นี่มาดูต้นนี้กันโตเหมือนฝนมันจะมาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวมันมีอยู่แค่สามสองสามกระถางแล้ว รีบๆเลยประเดี๋ยวถ้าฝนมานี่มันจะทำคลิปไม่ได้แล้วน่าจะไม่ได้ยินแล้วล่ะค่ะนี่ต้นนี้ก็งานใหญ่เป็นงานฝังหัวไว้ดูความสูงนะคะนี่ความสูงของกระถาง ประมาณสี่สิบเพราะว่าเขาเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ไม้เก่าแบบนี้ค่ะเขาจะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเหมือนปีกินนารีอะไรแบบนี้ค่ะเป็นไม้ฟอร์มสูงฟอร์มใหญ่ไม้จำพวกไม้เก่าต้นนี้ชื่อว่านกตาจุกนะคะนกตาจุกนี่ให้ดูงานต้นกัดสีนะคะสะท้อนแสงเลยเม็ดเขาสะท้อนแสง นี่เลยค่ะนกตาจุก ฟอร์มต้นเดียวแต่ว่าหัวนี่หัวโตแล้วนะคะ หัวใหญ่ เพราะเป็นไม้ฝังหัวของปีที่แล้วอะค่ะ นี่นกตาจุกต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ นี่คอไปในความโตความสูง นี่ สวยมากแต่ว่าสีเขาจะสะท้อนแสงเลยนะคะสำหรับนกตาจุกสวยอะ นี่ให้ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นที่แบ่ง เดี๋ยวให้ดูแม่ก่อน ต้นแม่ที่ว่าเดี๋ยวที่สวนชมความสวยสักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะผ่าทำจำนวนรอบใหม่ ต้นนี้ที่สวนได้มาในนามลูกไม้นะคะ แล้วก็ได้มาในนามลูกไม้ของคนชื่อนุชก็เลยเรียกว่าน้องลูกไม้น้องนุชนะคะ นี่ สวยมาก แล้วใบหนาแข็ง อันนี้แม่เขายุบไปนะคะ แล้วก็ผ่าทำจำนวนรุ่นของปีที่แล้ว เนี่ยค่ะ รุ่นนี้แล้วก็ยุบไปแล้วก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาเนี่ยค่ะ ใบสวยมากๆเลยค่ะสำหรับไม้ต้นนี้ลูกไม้น้องนุชนะคะ ลูกไม้ใบหกน้องนุช นี่ ถ้าใครชอบนะคะ อันนี้ต้นแม่ไม่ได้แบ่งนะ <laughs> ต้นแม่ไม่ได้แบ่งนะคะ ต้นนี้ไว้ที่สวนจะทำจำนวนโต แต่ให้ดูความสวย จะแบ่งต้นนี้ค่ะ เป็นต้นรุ่นลูกแต่ลูกก็เป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะ ยุบไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เขาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาก็กัดสีมาเลยนี่ ลูกไม้ใบหกน้องนุชอยู่ในกระถางเป็ดนะคะ กระถางใหญ่ ต้นนี้ถ้าใครชอบนะคะ แบ่งไปที่สองร้อยบาทส่งให้ทั้งกระถางเลย ไม้ถ้ากระถางเป็ดแบบนี้เขาจะส่งกันงานส่งแบบสองสามร้อยเลยนะคะ ถ้าถ้าเป็นแบบกระถางใหญ่แบบเนี้ย แต่อันนี้ส่งให้ทั้งกระถางก็สองร้อยบาทนะคะ นี่เลยลูกไม้น้องนุชนะคะ ถ้าใครชอบไม้หน้านี้ บอกว่าลูกไม้น้องนุชใบไม่เยอะแต่ว่าไม้เลี้ยงแบบ เลี้ยงธรรมชาติได้เลยค่ะ อันนี้นี่ สองร้อยบาทนะคะ ลูกไม้น้องนุช <laughs> นี่ให้ดูต้นแม่อีกทีหนึ่งความสวย สวยมาก ฟ้าก็ลั่นดึมดำดึมดำมาเลย มาดูกระถางนี้กันโตค่ะ ฝนมาแล้วล่ะค่ะนวลค่ะ ลงเม็ดมาแล้ว เดินทางมาไวมากฝน เออต้นนี้จะเป็นมหายมยักษ์นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นตัวเพลง เพลงเนี่ยค่ะ สะโพกเขาจะหายไปแล้ว สะโพกหายไปคล้ายๆกับจำพวกยักษ์ตีประกันแล้ว แต่ว่าเขาจะกัดเม็ดแดงนะคะ กัดเม็ดแดงพร่าแดงแบบนี้เขาจะเป็นมหายมยักษ์ ต้นนี้เป็นงานโก งานโกเนี่ยนะคะ หลายต้น มีต้นแม่แล้วก็มีต้นลูก เป็นฟอร์มโกเลย มหายมยักษ์ต้นนี้งานโกนะคะ นี่เอาไปที่สามร้อยเจ็ดสิบนะคะ เป็นงานปี สองปีแล้วนะคะ ประมาณสองปี เขายุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่ อืม ใบยาวสวยเลยค่ะนี่ มหายมยักษ์ ฟอร์มกอได้ไปจำนวนต้นนี่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่นะคะ แต่ไม่รู้จะขึ้นมาอีกไหม อืม นี่มหายมยักษ์นะคะ มหายมยักษ์เป็นทั้งงานเพลง ใครมีตัวที่ว่าสะโพกกว้างๆแล้วก็เอาตัวนี้ไปสะสมได้ สวยเหมือนกัน ใบยาวเนี่ยน่าสะสมค่ะ มหายมยักษ์นี่ ส่งให้ทั้งกระถางนะคะ เฉพาะค่าส่งนี่ก็น่าจะเป็นแบบเกือบร้อยเลยค่ะ ประมาณนี้ อุ้ยฟ้า ฟ้ามาแล้วค่ะ ฟ้าดัง ดัง ดังสนั่นมาก มาดูต้นนี้ค่ะ สุดท้ายเป็นงานกอไม้กอใหญ่นะคะ อยู่ในกระถางสิบ อันนี้ นี่ เป็นงานกอใหญ่มาก นี่เลยค่ะ นี่ ต้นนี้จะเป็นยักษ์ตีปักกันค่ะ เนี่ยยักษ์ตีปักกันเขาจะกัดเม็ดขาวนะคะ กัดเม็ดขาวจะเยอะกว่าตัวมหายมยักษ์ นี่ เม็ดแดงอ่ะเขาจะน้อยค่ะ มันไม่เหมือนมหายมยักษ์ นี่ ยักษ์ตีปักกันต้นนี้เป็นงานโกนะคะ นี่เลยส่งให้ทั้งกระถางเลยเบอร์สิบ แบบหนักมาก ต้นนี้ยักษ์ตีประกันเอาไปที่หกร้อยห้าสิบนะคะ หกร้อยห้าสิบ ต้นนี้เป็นงานยักษ์กอใหญ่ เนี่ยเวลาจะขายไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันจะถือลำบากหมุนลำบากเลยค่ะ นี่ยักษ์ตีประกันนะคะ หกร้อยห้าสิบ ถ้าใครชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้แม่ค้าน่าจะต้องลาไปก่อนกับต้นนี้ เพราะว่าฝนมันฟ้ามันดังมากเลยค่ะ นี่ใครสนใจต้นไหนนะคะ สอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง เอ่อ มีค่าส่งเหมาก็ หกสิบ นะคะ เดินทางตลอดสายเลยรับกี่ต้นก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ๆ สุข เอ่อ ขอให้มีความสุข สนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลย สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ